สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนๆ Toy Madame Germany ทุกๆ คนนะเจ้า ข้าเจ้า Toy Madame Germany เจ้า วันนี้จะมาอู้ภาษาเหนือเจ้า ต๊อยขออู้นะ มาดามต๊อยขออู้ตวยคนนึ่งเจ้านะ วันนี้ฉลองเนาะ ฉลองได้ 500 ซับนะ ครั้งละ 5 ครั้งละ 5 นั่นเอง ได้ 500 ซับแล้ว หลายๆ คนก็ถามว่า มาดาม มาดาม มาดามเป๋นคนตี้ไหนนะ จริงๆ แล้วนะเจ้า ต๊อยเนี่ยเป๋นคนเหนือ เป๋นคนเมืองน่าน เมืองน่านเนิบๆ แต่จริงใจ๋สุดๆ เลยเจ้านะ วันนี้จะมาขออู้ ขออู้เป๋นกำเหนือเนาะ ขออู้เป๋นกำเหนือกำเต๊อะนะ หลายๆ คนก็บอกว่า โอ๊ย มาดามเป๋นคนตี้ไหน บ่ฮู้มาก่อนเลยว่าเป๋นคนเหนือนะ หลายๆ คนนะ เปื้อนเก่าๆ เขาจะฮู้ดีว่า Toy Madame Germany เป๋นคนเหนือ เป๋นคนเมืองน่านเจ้า เป๋นคนอู้เก่ง อู้นักขนาด อู้บ่หยุดนะ อู้ได้อู้ดี อู้ได้น้ำไหลไฟดับนะ หลายๆ คนก็จะฮู้จากช่องของลูกสาวก็คือคาร่า เมเชียนไทยในเยอรมันนะ ว่ามาม่าของคาร่านะ ก็คือ Toy Madame Germany ก็เป๋นมาม่าของคาร่านั่นเองนะเจ้า หลายๆ คนก็นึกว่า เอ๊ะ คาร่า เมเชียนไทยในเยอรมันกับ Toy Madame Germany ทำไมแบบหน้าคล้ายๆ กั๋นเลย คล้ายกั๋นเจ้า เพราะว่า Toy Madame Germany นี่เป๋นมาม่า หรือว่าเป๋นแม่ของคาร่า เมเชียนไทยในเยอรมันนั่นเองนะเจ้า วันนี้มาขออู้เนาะ ขอบคุณสำหรับ 500 ซับตี้หื้อข้าเจ้ามานะเจ้า ภูมิใจ๋ขนาดนะ เพราะว่าสมัยทำช่องของคาร่า เมเชียนไทยในเยอรมัน แต่กว่าจะได้มาแต่ละซับนะ อิดขนาดเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยของ Toy Madame Germany เนี่ยคือทำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับก๋านใจ๊ชีวิตเนาะ ของ Toy Madame Germany แล้วก็ครอบครัวนะ ในนั้นก็จะมีคาร่าตวย มีป้าป้าโทมัส ป้าป้าโทมัสก็คือเป๋นแฟนของมาม่าต๊อย หรือว่าเป๋นสามีของ Toy Madame Germany นั่นเองนะเจ้า ป้าป้าโทมัส กับป้าป้าโทมัสก็บ่ใค่จะอยู่บ้านเนาะ ส่วนมากก็จะมีสองคนแม่ลูก คาร่า เมเชียนไทยในเยอรมัน กับ Toy Madame Germany ตี้จะออกกู้กั๋นอยู่ตลอดนะเจ้า วันนี้ดีใจ๋ขนาดได้มากึ่งตางแล้ว ช่องนี้นะคะ จริงๆ แล้วเนี่ย Toy Madame Germany มีงานทำประจ๋ำอยู่แล้วนะ ถึงแม้ว่างานจะบ่แม่นงานสูง เป๋นงานทำความสะอาด เป๋นพนักงานทำความสะอาดนะ แต่ว่าอยากใจ๊ชีวิต อยากใจ๊ทุกอย่างเนี่ย หื้อกับลูกนะ หื้อทุกสิ่งทุกอย่าง เวลาหื้อกับลูกนะ ว่าเขาเรียกว่าหยัง วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะหื้อลูกเนาะ เวลาหลังจากต๋อนเจ๊าก็ขี่รถถีบนะ ขี่รถถีบเฒ่านะ รถถีบเฒ่าหรือซุปเปอร์อิง รถถีบโยงเนาะ ภาคอีสานเปิ้นก็จะฮ้องว่ารถห้างเนาะ เขาเรียกว่าหยัง รถฮ้างๆ รถเก่าๆ เนาะ แต่ของมาม่า Toy Madame Germany เนี่ย Toy Madame Germany เนี่ยเป๋นภาคเหนือเปิ้นจะฮ้องว่ารถถีบเฒ่า ปั่นรถถีบเฒ่านะ ตื่นมาก็จัดก๋านภารกิจของตั๋วเองเสร็จแล้วก็ไปฮ้องเอาลูกตื่นจากตี้นอน ก็ล้างหน้าแปรงฟันทำอาหารหยังต๋อนเจ๊าหื้อลูก ส่วนใหญ่จะเป๋นอาหารฝรั่งนะเจ้า แล้วก็ปาคาร่าไปส่งตี้โรงเรียน หลังจากนั้นก็เอารถถีบจอดไว้ตี้โรงเรียน รถถีบเฒ่านะ สีเขียวซุปเปอร์อิงนะ ขาตั้งบ่มีก็เลยฮ้องว่าซุปเปอร์อิงเจ้า เอาจอดไว้ตี้โรงเรียนก็ล็อกคอเรียบร้อย ล็อกโซ่เสร็จแล้วก็ย่างจากโรงเรียนนะ ย่างก็คือเดินเอง มาขึ้นรถไฟหรือสตาเซนบาน แปลเป๋นภาษาไทยก็คือรถราง ไปทำงานอีก 40 นาที ทำงานฮีบเฮ่งขนาดนัก รีบ บ่ใจ้หยัง เป๋นห่วงลูก กั๋วมาฮับลูกบ่ตัน เพราะว่าจริงๆ แล้วโรงเรียนคาร่าเลิกบ่าย 2 โมงเกิ่ง กว่า Toy Madame Germany นะเจ้า หรือว่ามาม่าต๊อยเนี่ย จะปิ๊กจากตี้ทำงานมาฮับคาร่าก็ 5 โมงป๋าย วันไหนจ๊าน้อยงานนักก็แบบมาฮับลูกเกือบ 6 โมง บางวันคาร่าก็อยู่โรงเรียนกับคุณครูสองคนพ่อง อะหยังพ่อง บางครั้งกับเพื่อนสองสามคนอย่างนี้ ลูกคนอื่นเขาปิ๊กบ้านไปหมด ดีตี้คุณครูน่าฮักนั่นเองนะ อยู่เป๋นเปื้อนคาร่าเต้า Toy Madame Germany หรือว่ามาม่าต๊อยมาฮับคาร่าตี้โรงเรียนนั่นเองเนาะ วันนี้มาม่าต๊อยหรือ Toy Madame Germany ก็เลยมาขออู้นะ ขออู้ว่าขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณสำหรับ 500 ซับนะ บ้านนี้ทำเรื่อยๆ เหมือนรถขายโอ่งนะเจ้า จะมีเวลามาตอบคอมเมนต์ หรือว่าไปแอ่วบ้านเปื้อน เฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ เพราะวันตี้เหลือเนี่ย เสาร์อาทิตย์เฉพาะต๋อนเจ๊าก่อนลูกตื่นเจ้า หลังจากนั้นเวลาจะหื้อลูกนะ ทุกวันเนี่ย เวลาจะหื้อลูก บ่าเจ๊าก็หื้อลูก บ่าแลงก็หื้อลูกนะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็หื้อลูกนะเจ้า เพราะว่าลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างของ Toy Madame Germany นั่นเองนะเจ้า ตี้เยอรมันเนี่ย สถาบันครอบครัวเนี่ยเป๋นสถาบันตี้สำคัญนะ เปิ้นยังหื้อว่าคนไหนตี้มีลูกนะ สามารถอยู่บ้านเลี้ยงลูกนะ ลาเลี้ยงลูก ลาคลอดได้ 2 ปี๋นะเจ้า ลาได้ 2 ปี๋เลย บ่แม่น 3 เดือนเหมือนบ้านเฮานะเจ้า นี่แหละ เปิ้นหื้อความสำคัญกับสถาบันครอบครัวเนาะ บ่ต้องหื้อป้อหื้อแม่เฮามาเลี้ยงลูก มาดูแลลูก เฮาเป๋นแม่ต้องเลี้ยงเองนะเจ้า ลูกเปิ้นจะได้ฮู้สึกว่าอบอุ่น เวลาลูกไห้ลูกใค่หัว ลูกก็จะมีความสุขตี้ได้อยู่กับแม่นะ ลูกไห้แม่ก็เป๋นคนปลอบใจ๋ อย่างประมาณนี้ ลูกเล่นลูกอย่างอี้ แม่เล่านิทานอย่างนี้หื้อลูกฟัง ลูกจะได้มีความสุขตี้ว่าได้อยู่ใก้ๆ แม่ เพราะว่าเวลาลูกโตมาแล้วเนี่ย แม่ใค่หื้อลูกอยู่ตวยขนาดใดก็จ้างนะ ลูกจะบ่ใค่อยู่ตวยนะ ช่วงเวลานี้เป๋นเวลาตี้สำคัญ ต๋อนนี้คาร่าอายุ 5 ขวบ Toy Madame Germany ก็เลยต้องอยู่กับลูกนะ กั๋ววันนึ่งลูกโตมาแล้ว ลูกก้ายขี้หน้าแม่เหลือเกิน อะไรประมาณนี้นะเจ้านะ ก็หื้อเวลากับลูก เวลานี้ลูกก่ำลังจดก่ำลังจ๋ำนะ เฮาต้องหื้อความสำคัญกับลูกเฮานะ บ่ไลฟ์สด บ่อะหยังทั้งนั้นนะ เวลาเนี่ยนะ เถิงกะจ้าง บ่เถิงกะจ้างเนาะ บ่เป๋นหยัง เพราะว่าไปเรื่อยๆ เหมือนรถขายโอ่ง ซับก็เหมือนกั๋นเจ้า แต่ก็ดีใจ๋ได้ 500 ซับแล้วเนาะ ช่องนี้ก็เป๋นช่องของ Toy Madame Germany เนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆ นะ มีเวลาทำก็ทำ มีเวลาโพสต์ก็โพสต์เนาะ แต่ว่าเปื้อนนี่ไปแอ่วหาแน่นอน แต่อาจจะจ๊าหน้อย แต่ไปแอ่วหาทุกคนเลยนะเจ้า เวลาไปแอ่วหากั๋นละลัวละลัวละลัวนะ ส่วนมากจะมาดูของใผคลิปเดียว จี้น่านะเจ้า เพราะว่ามีเวลาน้อยนะ ทำงานตวย เฮามีงาน มีอาชีพหลักอยู่แล้ว ยูทูบนี่เป๋น เขาเรียกว่าหยัง ทำแล้วมีความสุข ได้มีเปื้อน ได้ไปแอ่วหาเปื้อน ได้ไปดูคอนเทนต์ของเปื้อนนะ ได้บ่ง่อมบ่เหงาอะหยังจาอี้นะเจ้า ก็บ่มีหยังนัก แค่ว่า Toy Madame Germany ขออู้นะ ต๊อยขออู้กำเต๊อะนะ ขออู้นะ ขออู้เนี่ย คำเหนือ เป๋นภาษาเหนือ บ่ใจ้ว่าอู้งานนะเจ้า ก็คือคำว่าอู้ก็คือขอพูดนะ ต๊อยขอพูดหน่อยเถอะ อะไรประมาณนี้นะเจ้า ก็ขออู้ว่าขอบคุณสำหรับนะคะ 500 ซับเจ้านะ มากึ่งทางแล้ว แล้วก็ช่องนี้บ่ไลฟ์เจ้านะ ดังกะจ้าง บ่ดังกะจ้างเนาะ จ้างมัน บ่ต๋ามกระแส บ่หยังทั้งนั้นนะเจ้า เพราะว่าเอาตั๋วต๋นของเฮา เอาตี้เฮาเป๋นเฮา ชีวิตของเฮาว่าเยียะจาใดในแต่ละวัน มีความสุขกับอะหยัง มีความสุขกับครอบครัว มีสุขกับก๋านทำงานนะ มีความสุขกับครอบครัว มีความสุขกับก๋านทำงาน มีความสุขในสิ่งตี้เฮาทำ เต้าอี้ก็มีความสุขสุดๆ แล้วเจ้า หลายๆ คนน่ะนะ อาจจะต๋ามกระแสละอิดก่อนนะ Toy Madame Germany เนี่ยทำแบบเรื่อยๆ บ่ฮีบบ่เฮ่ง บ่ไลฟ์สดตวยเจ้านะ เอาต๋ามตี้เฮาเป๋น เอาความสุขของเฮาเป๋นใหญ่ ความสุขของครอบครัวของเฮาเป๋นใหญ่นะเจ้า จะหันว่า เออ ทำไมบ่ไลฟ์ ไลฟ์ได้แล้วนะ จริงๆ ต๋อนทำช่องคาร่าเมดเชียร์ไทยก็บอกเปื้อนๆ จาอั้นเนาะ เพราะว่าคนไหนตี้มีช่องเดียวเขาอยากไลฟ์ อยากหื้อผ่านไวๆ สำหรับช่องนี้นะเจ้า ผ่านบ่ได้ก็จ้างมันเต๊อะ เพราะว่าเฮามีอาชีพหลักของเฮาอยู่แล้วนะ เฮาบ่ได้เร่ง บ่ได้ต้องก๋านจะมาสร้างรายได้ หารายได้จากก๋านทำหรอก เฮาแค่ว่าอยากหาจุดยืนของเฮา และหาตั๋วตนของเฮา ถ่ายเกี่ยวกับชีวิตของเฮา ก๋านดำเนินชีวิตของเฮาในเยอรมันว่าเป๋นจาใด ดูแลลูก ดูแลครอบครัว ผ่อครอบครัวจาใด เต้าอั้นแหละนะเจ้า วันนี้ต๊อยขออู้ตวยคนเจ้า Toy Madame Germany ขออู้ภาษาเหนือเจ้า คนเมืองน่านเจ้า เมืองน่านเนิบๆ แต่ว่าจริงใจ๋แต๊ๆ เจ้า สำหรับคลิปนี้นะเจ้า ขอบคุณสำหรับก๋านรับชมเนาะ แล้วก็ผ่อจ๋นจบคลิปนะเจ้า เจอกั๋นใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าก็เป๋นภาษากลางเหมือนเดิมเน่อ เฉพาะคลิปนี้อย่างเดียว ต๊อยขออู้เจ้า ขอบคุณจ๊าดนักจ๊าดหลายเจ้า เจอกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณสำหรับ 500 ซับตี้มอบหื้อ Toy Madame Germany นะเจ้า ฮักทุกคนเหมือนเดิม ฮักคือเก่าเจ้า